พูดจีนได้ทันทีค่ะ แค่ท่องสิบวลีนี้ทุกวันหนึ่ง随便แล้วแต่อะไรก็ได้随便关系没关系ไม่เป็นไรเลย ไม่เป็นไรเลย跟我来มากับฉันค่ะ follow me ค่ะ follow me 跟我来不要做不要做ไม่ต้องทำไม่ต้องทำ加油加油สู้สู้对不起ขอโทษนะคะ慢点慢点ช้าๆไม่ต้องรีบจ้ะ慢点เหมือนเวลาเราไปกินข้าวร้านอาหาร พนักงานจะบอกอ๋อ慢点ไม่ได้บอกว่าช้าๆไปบอกว่าระวังด้วยนะคะ เดินกลับบ้านโดยปลอดภัย慢点慢点保重เหมือนบอกญาติผู้ใหญ่ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เหมือนไปบ้านแฟนบอกมามา保重ป้าป้า保重ดูแลสุขภาพด้วยนะคะคำที่สิบคือ担心เหมือนลูกตาลเลย แล้วก็ซออินอซิน担心แบบเป็นห่วงว่า担心你อ๋อฉันเป็นห่วงคุณนะ ที่ไม่เคยมีพื้นฐานมาก่อน เริ่มจากศูนย์และอยากเรียนจีนด้วยกัน ตอนนี้เรามีโปรจ่ายหนึ่งได้ถึงสองคุณจะได้ทั้งวิดีโอ หกสิบ วิดีโอสามารถดูได้ตลอดชีพ มากไปกว่านั้นค่ะ แถมฟรีเรียนสดผ่านซูมตลอดชีพทั้งหมดทั้งมวลนี้อยู่ที่ราคา